กลับมาดีกับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Black Clover M นะฮะ ก็สำหรับเกมนี้ก็กำลังจะเปิด Open Beta นะครับผมในวันที่ สามสิบ นี้แล้วนะฮะเพื่อนๆนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับผมว่าเราจะมีวิธีการรี ไอ ดี ยังไงแล้วก็ตอนเกมเปิดเนี่ยสรุปแล้วเราจะได้ตั๋วฟรีจากกิจกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเออแล้วได้ตั๋วฟรีทั้งหมดกี่ใบนะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตตั๋วฟรีกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะมีตั๋วฟรีเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เราจะได้มาวางแผนการรี ไอ ดี กันนะครับผมเออว่าเราจะรีตรงไหนดีนะโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยกิจกรรมของตัวเกมนะครับผมตอนนี้คืออยู่ในช่วง pre-register นะฮะคือมีสองกิจกรรมหลักๆนะครับผมสามกิจกรรมหลักๆเลยกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นกิจกรรมลงทะเบียนเพื่อรับตั๋วฟรีนะครับผมตรงนี้จะแจกทั้งหมดสิบใบนะครับผมจากการลงทะเบียนนะฮะแล้วก็กดไลค์เพจนะฮะตรงนี้ได้สิบใบนะเออแล้วก็จะมีรางวัลยอดลงทะเบียนนะครับครบตามที่กำหนดตอนนี้เนี่ยเขาครบถึงห้าล้านแล้วนะครับผมตอนที่ครบหนึ่งล้านห้าแสนเนี่ยมันจะได้ตัวตั๋วอัญเชิญฟรีสิบใบแล้วก็แบ็คคิตันเนี่ยสามร้อยเมตรครับผมอ่าตอนนี้เราได้ยี่สิบใบกับสามร้อยเมตรแล้วนะโอเคหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยที่เด้งขึ้นมานะฮะตรงนี้กิจกรรมจำกัดเวลานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะได้ตั๋วจากกิจกรรมที่ทำการเชิญเพื่อนเนี่ยทั้งหมดสี่ใบนะฮะหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณทำกิจกรรมครบทั้งหมดนะครับผมโดยใช้อีเมลลงทะเบียนด้วยนะคุณจะได้ตั๋วทั้งหมดยี่สิบสี่ใบกับเพชรอีกสามร้อยเพชรครับผมเออเพชรสามร้อยเพชรเนี่ยจะเปิดได้ทั้งหมดกี่โลนะครับผมเอ่อเกมนี้เนี่ยจะเปิดโลนึงอ่ะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมก็เอาสามร้อยหารหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็ได้สองโลนะเออประมาณนี้ก็เท่ากับได้ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบหกโลนะเออถ้าเกิดคุณลงทะเบียนทั้งหมดนะครับอันนี้นะในกรณีที่ใช้อีเมลลงทะเบียนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาลองมองนะครับผมลองมองว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ลงทะเบียนอีเมลข้างบนนี้นะเออผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะได้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนอย่างเดียวนะครับเออตรงนี้ก็เหมือนกันได้เฉพาะคนที่เชิญเพื่อนอย่างเดียวหมายความว่าอ่าถ้าเป็นบัญชีเกสเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้รางวัลแค่ตัวยอดลงทะเบียนครบตามที่กำหนดนะครับก็คือ pre-register ตรงนี้นะฮะเราจะได้ทั้งหมดสิบใบกับเพชรสามร้อยเม็ดครับผมเออเราจะได้แค่นี้นะอันนี้ผมตีต่างว่าได้แค่นี้ก่อนนะครับอืมขั้นต่ำไว้ก่อนนะฮะอันนี้เรายังไม่นับรวมที่เฮ้ยเกมจะแจกแบบเซอร์ไพรส์เราตอนเปิดมาแล้วแบบแจกอีกสิบโล อ๋อตอนแบบว่าขึ้นอันดับหนึ่งเนี่ยเออแจกอีกสิบ roll อะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่พูดถึงจุดนั้นนะเออขั้นต่ำเนี่ยผมว่าคือสิบ roll แล้วก็สามร้อยเม็ดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูตรงจุดนี้กันนะถ้าเกิดเราใช้บัญชี guest ในการรี ไอ ดี เนี่ยเราจะรีถึงไหนดีนะครับผมในการเปิดเนี่ยเพราะว่าในการเปิดกาชาเกมนี้เนี่ยต้องเล่นสักพักหนึ่งนะมันถึงจะเปิดระบบกาชามาผมจะเล่นเป็นบัญชี guest นะครับผมไป นี่ก็เล่นตามปกติเลยนะ อืมแต่ช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องเล่นมือก่อนนะระบบ auto มันยังไม่เปิดนะฮะเนี่ยก็กด quest หลักไปได้เลยรัวๆนะครับในช่วงแรก เนี่ยอย่าลืมว่าเราจะมีเพชรเนี่ยจากการเล่นเนื้อเรื่องอีกนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะว่าต่อหนึ่งรอบเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีแล้วก็เพื่อนๆลองไปคิดคำนวณจำนวนจอของเพื่อนเองนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีจำนวนจอที่เปิดได้ไม่เท่ากันนะครับอันนี้เรากด skip ไปได้เลยนะครับ โอเคอันนี้เล่นแบบเร็วๆนะ กดเน้นแค่เนื้อเรื่องนะฮะ มันจะไปช้าตอนที่เราสู้กับบอสนี่แหละครับเพราะว่ามันยังไม่มี auto เนาะเออแล้วก็คูณคูณตัวคูณความเร็วเนี่ยก็ยังไม่มีครับ อืม ไอ้ตรงนี้เนี่ยกรอได้นะครับกรอได้ อ๋อแต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับอ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องไอ้ตัวใบเมื่อกี้นะครับผมไอ้ใบ clover ที่ใช้ในการผ่านเนื้อเรื่องเนี่ยปกติของเซิร์ฟอื่นเนี่ยมันจะมีทั้งหมดหกใบใช่ไหมครับแล้วก็จะรีแบบว่ามี cooldown รีเรื่อยๆเออถ้าเกิดหมดหกใบแล้วเนี่ยไม่มีใบ clover เราไม่สามารถเล่น quest เนื้อเรื่องต่อได้แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟของ global เนี่ยตอนนี้เขา confirm มาแล้วนะครับผมว่าเซิร์ฟ global เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ใบ clover ตรงนั้นเนี่ยในการเล่นผ่านเนื้อเรื่องแล้วครับของเราเนี่ยเล่นได้ยันจบ season เลยครับผมเล่นยาวๆซัดยาวๆได้เลยนะฮะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการรี ไอ ดี เฉยๆนะว่าเราควรจะเล่นถึงไหนดีนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพอเข้าไปด้านในโบสถ์นะฮะก็จะเป็น step แรกของเราเนาะเดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์เนี่ยมันจะปลดล็อกตัวระบบสุ่มกาชานะแต่ว่ายังรี ไอ ดี ไม่ได้นะครับผมต้องบอกว่าเซิร์ฟเรามันต่างจากเซิร์ฟอ่าญี่ปุ่นนะของเราเนี่ยมันจะรีได้แบบหลังจาก chapter ประมาณ chapter ห้า chapter เจ็ดนู่นแหละครับตอนนี้มันแค่เปิดระบบกาชาเฉยๆแต่ว่าของรางวัลพวก พี จิเตอร์มันยังไม่ได้ส่งเข้ามาในจดหมายนะครับผม
กลัวแบบเพลงมันติดลิขสิทธิ์
เออตรงนี้ก็ต้องเล่นกันต่อนะครับผม มันก็ถ้าเป็นเซิร์ฟเราเนี่ยตอนนี้ตัว Limited ที่ตัว Official เนี่ยเขาประกาศมานะครับผมก็จะมีสามตัวนะครับผมนี่ครับก็จะมีสามตัวนี้นะมียามิอาสตาแล้วก็มิโมซานะครับผมมีสามตัวนี้นะหลังจากที่เพื่อนๆเข้าโบสถ์นะครับผมแล้วก็เปิดกาชาตรงนั้นมาแล้วเนี่ยแต่จริงๆเนี่ยกาชาตรงนั้นเนี่ยเวลาเข้าเซิร์ฟ global นะต้องบอกว่าอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับเออเพราะว่าจากเซิร์ฟแคนาดาเนี่ยคิดว่าจะไม่มีกาชาตรงนั้นนะแต่ว่าน่าจะเป็นการันตีตัวชาลอตมาหนึ่งตัวนะครับผมเราก็ต้องเล่นต่อนะฮะเออเพราะว่าไอตัวของรางวัลเรายังได้ไม่ครบนะเออเราจะต้องเล่นต่อจนถึงตัว E episode ห้านะครับผมขั้นแรกนะเออตอนนี้เราเพิ่งอยู่ตัว episode สี่นะครับอ่าเดี๋ยวเล่นต่อไปเลยนะเออหลังจากเข้าโบสถ์ไปนะ เล่นต่อไปจนถึง episode ห้าเนี่ยเราจะได้รับของรางวัลตัว Pre-Register นะครับผม ที่มันแจกมาทั้งหมดสิบเม็ดนะครับผมสิบตัว แล้วก็จะมีตัวเพชรอีกสามร้อยเพชรนะครับพอหลังจากเข้าโหวตออกมาแล้วเนี่ยเราจะ auto ได้แล้วนะหลังจากนี้เนี่ยจะค่อนข้างเล่นง่ายแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมกด auto ได้เลยนะครับ อ่านี่คูณสามไปเลยนะฮะอ่าวิธีการ skip cutscene นะตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆมาเลือกตรงนี้นะตอนแรกมันจะเป็น full อยู่นะเออมันจะเห็นตัวละครเราเนี่ยคือมีแอนิเมชันด้วยมันจะช้านะครับกด cut ไปเลยนะครับผมตรงนี้จะเร็วขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะ หลังจากเพื่อนๆที่เล่นจบ chapter หนึ่งบทที่ห้าแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถรับรางวัล Pre-Register ได้เลยเนาะก็อย่างที่ผมบอกไปว่า Pre-Register เซิร์ฟนี้เนี่ยมันจะให้มาทั้งหมดสิบ roll แล้วก็กับอีกสามร้อยเพชรนะครับโอเคตอนนี้เท่ากับว่าเรามี stack ทั้งหมดอ่าประมาณยี่สิบกว่า roll แล้วนะครับผมเออตอนนี้เราจะใช้เวลาไปประมาณสามสิบนาทีนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆเล่นต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนจบอ่า chapter หนึ่ง episode เจ็ดนะครับตอนนี้เราอยู่หกนะเล่นต่อไปเรื่อยๆเลยนะจนจบเจ็ดนะครับผม โอเคครับ หลังจากเพื่อนๆจบ episode เจ็ดแล้วเนี่ย ก็หลังจากนี้เราจะสามารถ reroll นะครับผมตัวละครเบื้องต้นนะครับผม อ่าสามารถเลือกตัวที่ต้องการได้เลยนะครับผม ก็ ถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกก็คล้ายๆกับตัว ที่เราจะ reroll ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมประมาณนั้นนะ แต่อันนี้เนี่ยของเซิร์ฟ global เนี่ยมันจะเลื่อนกลายเป็นอยู่หลัง episode เจ็ดแทนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ reroll เซิร์ฟ global นะครับ ก็จะแตกต่างนะครับผมกับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเราจะใช้เวลาในการ reroll ประมาณแค่ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับผมแต่ว่าพอเป็นเซิร์ฟ global เนี่ยคิดว่าจะใช้ reroll เนี่ยต่อหนึ่งรอบเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีเลยนะครับผมก็ค่อนข้างจะ <laughs> รีใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับผมแบบเร็วๆเลยนะเอออย่างแรกเลยเนี่ยเพื่อนๆเล่นเกมนะครับผมด้วยบัญชี guest นะเออหลังจากนั้นก็ทำ quest ทำตาม tutorial มา แล้วก็ทำตามเนื้อเรื่องมาเรื่อยๆนะครับผมหลังจากเอ่อที่เราจัดการหมีแล้วก็เข้าไปสู่เมืองได้นะครับ เข้าไปโบสถ์เนี่ยเราจะเปิดระบบสุ่มกาชานะครับผมตรงนั้นเนี่ย เอ่อเขาจะให้เรามาสิบ roll นะครับผมในกล่องจดหมาย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเล่นเนื้อเรื่องต่อไปนะครับผมจนจบอ๋อบทที่ห้านะครับอ่า chapter หนึ่งบทที่ห้า ตรงนี้เราจะได้รางวัล Pre-Register นะครับผมก็คือ สิบ ตั๋ว นะครับผม สิบ ตั๋วแล้วก็ สามร้อย เพชรนะอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะ หลังจากนั้นเราจะเล่นต่อนะครับผมจนถึง episode เจ็ดนะครับหลังจากจบ episode เจ็ดแล้วเนี่ยเราจะเปิดระบบไอตัวนี้เลยนะครับผมกาชาตรงนี้นะฮะนี่กาชาตรงนี้เลยตู้นี้เลยนะที่สามารถ reroll ซ้ำได้นะครับผมตรงนี้นะเออ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ reroll เซิร์ฟเวอร์ global นะครับเกม BlackClover นะ มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับผมขอบคุณนะครับที่มารับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆไว้เจอกันครับผมขอบคุณครับ